ด้านหลังผมคือเขาพญาฟอครับ ถือว่าเป็นต้นน้ำสำคัญอีกเขาลูกหนึ่งครับ ยังมีความอุดมสมบูรณ์ยังเห็นยอดเขาครับ เขียวดำทะมึนเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ที่ผมนั่งอยู่นี่ นี่คือต้นไม้ที่ถูกตัดโค่นลงครับ และหลังลงไปลึกๆทั้งผุนนะครับ กำลังใส่แมคโครขุดดิน ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่มันเกิดปัญหาที่กำลังถ่าเจ้าของพื้นที่เอาเอกสารสิทธิ์มาชี้แจงครับว่า เอกสารสิทธิ์นั่นน่ะเป็นเอกสารสิทธิ์อีหยังครับ เป็นของป่าไม้สปก.หรือว่าเป็นภบด5เสียได้ฮู้กันครับ แต่ทั้งเบิดนี่เป็นการขุดดินโดยไม่ได้รับอนุญาต และป่าหม่องผมนั่งอยู่นี่ครับบ่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นป่าแบบใด ถ้าเป็นป่าไม้ก็ผิดพรบป่าไม้ครับ แต่ถ้าเป็นป่าชุมชนก็ผิดพรบป่าชุมชน ป่าชุมชนนี่แฮงกฎหมายแฮงกว่าป่าไม้อีกครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเอกสารสิทธิ์ครับว่าเป็นป่าอีหยังกันแน่ครับ
จากคลิปของสำนักข่าวหนึ่ง ในโลกโซเชียล ในหัวข้อขุดดินป่าอะไรบังตาเจ้าหน้าที่ มีการสืบทราบและดำเนินการของฝ่ายเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้างค่ะ
ครับจากคลิปวิดีโอในหัวข้อที่ว่าขุดดินป่าอะไรบังตานะฮะซึ่งเป็นคลิปข่าวที่เราได้ยินได้ฟังนะครับ ผมพันตำรวจเอกนิรันดร์ คิดบรรจง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ ในฐานะที่รับผิดชอบหน้างานเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย เมื่อได้ดูคลิปนะฮะของผู้สื่อข่าวนะครับสำนักหนึ่งนะครับ ที่ใช้หัวข้อว่าขุดดินป่าอะไรบังตาเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่นะฮะหลังจากนั้นผมก็ได้ประสานไปกับคุณพิชิตชูสกุลนะฮะซึ่งเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดชัยภูมินะฮะก็มีการพิสูจน์ทราบร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภักดีชุมพลนะฮะจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็สนธิกำลังในการสืบทราบตามคลิปข่าวนะครับกับเจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์ป่าไม้หรือชัยภูมิ 6 วังตะเข้นะฮะตำบลวังตะเข้จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็สืบทราบว่าบริเวณที่เป็นข่าวในคลิปนั้นเนี่ย นะครับ ก็ อยู่ในบริเวณ ตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ต่อมาเราก็ในวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ผมพันตำรวจเอกนิรันดร์ทิพย์ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ ได้สั่งการนะฮะผ่าน ผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธรภักดี ชุมพลจังหวัดชัยภูมินะฮะให้ส่วนที่กำลังร่วมกัน กับเจ้าหน้าที่ ศูนย์พิทักษ์ป่านะฮะชัยภูมิ 6 วังตะเข้ชัยภูมินะครับ เข้าพิสูจน์ทราบ พื้นที่ดังกล่าวนะฮะที่เป็น ตามคลิปข่าวนะฮะเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่ป่าเตรียมการนะฮะสงวน หมายเลข 10 แปลงที่ 1 หมู่ 10 ตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีการบุกรุกนะฮะทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าเป็นจำนวนเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ นะครับ เมื่อไปถึงที่ เกิดเหตุพิสูจน์ทราบเนี่ย เราก็พบ ทราบชื่อภายหลังว่าเป็นนายสมบัติหรือแพะ จิตโคตร นะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ นะฮะกำลัง ใช้แมคโครนะฮะ ขุดดินนี่บริเวณ แปลง พื้นที่ป่าเตรียมการนะฮะ ของศูนย์ป่าไม้จังหวัดชัยภูมิ หลังจากเราพบเราก็สอบถาม นะฮะก็ได้ความว่านายสมบัติหรือแพ้จิตโคตรเนี่ย ได้นำเอารถยนต์ได้เอานำรถแทรกเตอร์แมคโครนะฮะ มาทำการขุด ดินบริเวณดังกล่าวนะครับ เพื่อบรรทุกดินบริเวณดังกล่าวเนี่ย ไปทำถนนเส้นหนึ่ง นะฮะซึ่งเป็นถนนที่ เกิดจากสัญญา จ้างขุดดินทำถนน ระหว่าง อบต.บ้านเชียงกับผู้สัญญา นะฮะซึ่งเป็นผู้รับเหมา แล้วก็ส่วนนายสมบัติจิตโคตรเนี่ย เป็น รับจ้างช่วงมาอีกทีนึงจากผู้รับเหมาในการมาขุดดินในบริเวณดังกล่าว นะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะก็เลยได้แจ้งข้อหา นายสมบัติจิตโคตรหรือแพะนะครับว่ากระทำด้วยประการใดๆ ให้เสื่อมเสียสภาพป่า โดยไม่ได้รับอนุญาตนะตามมาตรา 54 ของพระราชบัญญัติ ป่าไม้พุทธศักราช 484 ก็ได้มีการนำตัวผู้ต้องหา นะฮะ ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร ภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ นอกจากนี้ผมก็ได้กำชับให้กับ พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นเจ้าของคดี นะครับ นอกเหนือจากว่ามีการจับกุม ผู้ที่เป็นเจ้าของรถแมคโครที่อ้างว่า ได้มีการรับจ้าง จากคู่สัญญา ระหว่างผู้รับเหมากับอบต.บ้านเชียงในการทำถนน นะครับ ให้มีการเรียก ผู้ที่เกี่ยวข้อง กับกรณี ที่น่าเชื่อว่าอาจจะเป็นตัวการ ผู้ใช้ หรือผู้สนับสนุน ให้มีการ บุกรุกพื้นที่ป่าเตรียมการสงวน เพื่อ นำมาสอบนะฮะ แล้วก็ พยายามขยายผลให้ได้มากว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับการกระทำผิดไหมเพื่อที่จะขยายผลในการดำเนินคดี กับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ TikTok YouTube รัน เมืองพระยาแล